สบายดีพี่น้อง มานี่มาพ่อกับแม่น้องบางออนเนาะอัน พาน้องบางออนมาใส่บาตรเด้อพี่น้อง สบายดีตอนเช้า
ยังก็ตามเนาะยา เอาหมดเนาะ
บรรยากาศก็คือฝนสิตกเนาะพี่น้อง
รับหมด
เป็นนะ เอ้ายังนะ
แก้ว
เออเอาขึ้นมา เอาไว้ผมเอง ที่ที่
เพลง นี่ก็ติด ถ้าบ่ยานะ โอ้ยเนาะ ยาไก่ เดี๋ยวพี่
ยังขึ้นยังจุงลูกเออ
โอ้ติดนำ
จับใส่ที่ระบาดเออป้งลงก็ได้เออใส่ผ้าเด้อลูก เออ อืม ตั้งไว้ก็ได้ติดเผานะ เอาออกแต่ผามันจะขวมอืม
โอ้ตัวจิ๋วอัดถ่ายอ่ะ ทำบุญทำบุญ
จะโตตากินากินาสังฆมิ
สุปริติสาติคารัตังสังฆทานันตุอุปกปติโสนันติสัมโมยังอายังนิสัตติโตเปตนาพุทธสังคตาอุราราภรัญจติโกนามานุปาตินัง ปัสสุตังอนาปสังตุ
มันนี้ก็หลายคนอยู่พี่น้อง ลงมาใส่บาตรเนาะ เช้านี้ก็มาใส่บาตรกันเนาะพี่น้องไอ้แม่น้อง พาน้องบางออนมาใส่บาตรจ้า